ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นไมล์ Nissan Frontier นะครับจาก อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ เช็คเข็มก่อนนะครับก่อนถอดซ่อม เพราะว่าของ Frontier เนี่ยถ้า มีการดึงเข็มมาก่อนเนี่ยมันจะทำให้เข็ม เกิดความเสียหายนะครับ เพราะนั้นก็ต้องเช็คก่อน ถอดครอบพลาสติกหน้าออกนะครับ ตอนนี้เข็มวัดรอบยังคล่องตัวได้ปกตินะครับ เข็มความเร็วยังคล่องตัวได้ปกติ เข็ม ความร้อนยังโอเคปกตินะครับ อ่ะโอเคนะครับเข็มเชื้อเพลิงยังอยู่ตำแหน่งปกติ นะครับ เดี๋ยวมาลอง ป้อนไฟนะครับเดี๋ยวต่อปลั๊กป้อนไฟทดสอบนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ต่อปลั๊ก พร้อมที่จะทดสอบนะครับ เปิดกุญแจขึ้นมานะครับ ไฟสัญญาณต่างๆขึ้นได้ เข็มนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้สูงสุด เข็มไม่ขึ้นนะครับ ตัวเลขหน้าจอไม่ติด ตอนนี้เข็มความร้อนขยับขึ้นไปเอง นะครับ หน้าจอไม่ติด ติดลางๆจางๆนะครับมองไม่ค่อยเห็น อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาซ่อมกัน เดี๋ยวซ่อมเสร็จก็เดี๋ยวมาทดสอบละเอียดอีกทีนะครับ ครับไมล์ Nissan Frontier นะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้ก็จัดการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับตอนนี้ ไฟหรี่นะครับไฟหรี่ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับไฟสองจอตัวเลขก็เป็น แอล อี ดี ตัวเลขหน้าจอติดขึ้นปกติแล้วนะครับก่อนหน้าตัวเลขไม่ติด ตอนนี้กำลังทดสอบเข็มความร้อนแล้วก็เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตำแหน่งต่ำสุด ซึ่งก็สามารถทำงานได้ตรงถูกต้องนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบตำแหน่งสูงสุด นะครับเข็มความร้อนก็ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดได้ถูกต้องนะครับ เข็มเชื้อเพลิงกำลังขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับแต่ต้องรอมันนิดนึงเพราะว่าจะเคลื่อนที่ช้ากว่า นะครับ ก็เป็นอาการปกติสำหรับ เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โอเคนะครับเข็มขึ้นได้ตรงตามสเปคที่ตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบตำแหน่งประมาณปานกลางนะครับ ความร้อนก็จะประมาณก่อนถึงครึ่งนะครับเชื้อเพลิงก็จะเลยครึ่งไปหน่อย โอเคนะครับสามารถทำงานได้ตรงนะครับทุกตำแหน่ง สำหรับเข็มความร้อนแล้วก็เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลองป้อนสัญญาณความเร็วกับสัญญาณสัญญาณวัดรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูที่สัญญาณความเร็วก่อน นะครับเข็มความเร็วขึ้นได้ปกตินะครับ เข็มเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่องนะครับไม่ติดขัด ชี้ตรงตามสเปคที่ถูกต้องนะครับ นะครับตัวเลขหน้าจอนะครับทิปวิ่งได้นะครับ ทิป A วิ่งได้ทิป B วิ่งได้นะครับผมทดสอบไปแล้วส่วนหนึ่งเมื่อกี้ นะครับตัวเลขหน้าจอรวมตัวเลขกิโลรวมก็เปลี่ยนได้ปกตินะครับ โอเคนะครับเข็มความเร็วใช้งานได้ปกติ ต่อไปไปดูที่เข็มวัดรอบนะครับ ไมล์ตัวนี้เป็นสเปคเครื่องยนต์ ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ไมล์สีนี้นะครับใช้อยู่ใน Nissan Frontier สองตัวก็คือ วาย ดี ยี่สิบห้า กับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับแต่ตัวนี้เป็น ที ดี ยี่สิบเจ็ด ก็ทดสอบเข็มวัดรอบนะครับตรงตามสเปคของ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ได้ถูกต้องนะครับ เข็มเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่องนะครับไม่ติดขัด นะครับเข็มเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่องไม่ติดขัด ชี้ตรงตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับเข็มความเร็วเข็มวัดรอบเข็มความร้อนเข็มเชื้อเพลิงนะครับ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบ แรงกระแทกนะครับ ตอนเดี๋ยวโหมดทดสอบเข็มก่อน เดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ ต่อไปจะทดสอบโดยการใช้โหมดทดสอบเข็มแล้วก็ทดสอบการกระแทกนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการทดสอบโดยการใช้โหมดทดสอบเข็มนะครับในตัวเรือนไมล์ก็จะมี โหมดทดสอบเข็มนะครับซึ่งสามารถกดทดสอบที่รถได้เลยนะครับ นะครับเมื่อเข้าโหมดทดสอบเข็มตัวเลขที่หน้าจอ นะครับตัวเลขที่หน้าจอจะขึ้นเป็นเลขแปดทั้งหมดนะครับทิป A B O D O ขึ้นมาพร้อมกันนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่าขีดต่างๆตัวหนังสือต่างๆยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ในขณะที่อยู่ในโหมดทดสอบเข็ม เข็มทุกอย่างจะต้องอยู่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับรวมถึงเข็มเชื้อเพลิงนะครับถ้ามันอยู่ตำแหน่งที่มีน้ำมันในถังก็จะ ลงมาตำแหน่งต่ำสุดได้นะครับ โหมดนี้ก็สามารถทำที่รถได้นะครับสามารถทำที่รถได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการทำก็ผมทำไว้ในคลิปก่อนๆหน้านั้นลองเปิดย้อนดูนะครับ อ่าโอเคนะครับไม่กดปุ่มเข็มอยู่ต่ำสุดได้ถูกต้อง แต่ถ้ากดปุ่มนะครับแต่ถ้ากดปุ่มเข็มความร้อนจะก่อนถึงครึ่ง เข็มเชื้อเพลิงก็จะเลยครึ่งไปหน่อยนะครับแต่มันจะค่อยๆขยับขึ้นไป เข็มความเร็วประมาณสี่สิบนะครับแต่ตัวนี้จะต่ำกว่าสี่สิบอ่าเป็นสเปคของหน้าจอสีนี้นะครับ สำหรับ Nissan Frontier นะครับวัดรอบก็ประมาณพันกว่ารอบก็โอเคตรงนะครับ โอเค ตัวนี้ทุกเข็มตรงนะครับ สเปคตามตรงตามสเปค ถ้ากดปล่อยทีๆนะครับ ขยับ กดย้ำนะครับ กดย้ำ กดปล่อย กดปล่อย ความร้อน ความเร็ววัดรอบกระดิกได้ตามที่เรากดนะครับ กดจะขยับขึ้น ปล่อยจะขยับลงนะครับ ส่วนเข็มเชื้อเพลิงนะครับ จะขยับช้าๆนะครับ กดก็จะขยับขึ้นเหมือนกัน ปล่อยก็จะขยับลงนะครับ โอเคนะครับ สามารถทำงานได้ถูกต้องสำหรับโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อไปจะทดสอบการกระแทกลองดูนะครับ ป้อนสัญญาณพร้อมๆกันเข็มยังทำงานได้ปกติ ตัวเลขยังวิ่งได้ปกตินะครับนะครับ ทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็รับรองนะครับ การซ่อม Nissan Frontier ที่ผมซ่อมทำละเอียดทุกจุด ทำใหม่ทุกจุดนะครับ รับรองว่าใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไม่มีการซ่อมไม่มีการดึงให้มอเตอร์เสียหายมาก่อนนะครับ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้ามีการถอดมาก่อนแล้วก็ดึงเข็มเสียหายเนี่ย เข็มมักจะพัง ก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นนะครับ คันนี้ก็โชคดีนะครับ ยังไม่มีการถอดก็ถือว่าซ่อมได้สมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไปใส่รถแล้วมีจุดไหนที่มันไม่ทำงานนะครับ ก็จะเหลือที่ตัวรถแค่นั้นนะครับ เพราะว่าตัวไมล์ทำงานได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไมล์จะทำงานได้ก็ต้องอาศัยสัญญาณที่รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับ จากตัวเครื่องนะครับ เซ็นเซอร์ความร้อน เซ็นเซอร์จากถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสำหรับเข็มเชื้อเพลิง เซ็นเซอร์จากความเร็วที่เกียร์นะครับสำหรับความเร็วแล้วก็ตัวเลขที่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์จากหน้าเครื่องนะครับ จากรอบเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านเจ้าของรถ จากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับร้านซ่อมเรือนไมล์รถยนต์ยโสธรนะครับ ถ้าสนใจซ่อมก็ติดต่อเบอร์โทรที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ หน้าคลิปก็มีนะครับ ผมทำไว้อยู่นะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวก็ก็จะมีงานมารีวิวงานซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ